กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะมาพบมาพ้อกับช่องสาวทองสายกินอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวทองกะสิมา กินก๋วยเตี๋ยว กินข้าวเปียกเนาะมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยว เสียงยัง แดดเริ่มออกเลย กินข้าวเปียกเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าสาวทองกะสิมา ตอบ ตอบอัน คอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าอัน แบบว่าคอมเมนต์ เอฟ ซี หลายๆคนหลายๆท่านเนาะที่ว่า คอมเมนต์มาถามสาวทองว่า สาวทองกับบ่าวยาวน่ะเลิกกันอะลีบ่ สาวทองตอบว่าสาวทองกับบ่าวยาวนั่น เลิกกันแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวทองเนี่ยเลิกได้ ประมาณสองสองอาทิตย์แล้วพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่า เลิกสาเหตุหยังนั่นสาวทองบ่ขอตอบเนาะพ่อแม่พี่น้องมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเพิ่นเนาะ กะแล้วแต่เพิ่นสาวทองก็บ่ได้หายบ่ได้เครียดเนาะถ้าว่า ถ้าเพิ่นว่าเออแบบ เอฟ ซี บอกว่าเออแบบถ้าได้เลิกกันแล้วกะแบบว่าเป็นหมู่กันได้บ่อหยังที่แบบว่า บ่บ่ให้เครียดบ่ให้โกรธกันอหยังซี้นะพ่อแม่พี่น้องสาวทองกะบ่ได้หายบ่ได้เครียดเนาะแต่ว่าก็แล้วแต่เพิ่นถ้าเพิ่นมาเว้านำสาวทองสาวทองก็เว้าปกติเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิมาหาลูกหาเต้าก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วแต่เพิ่น สาวทองก็บ่ได้หายบ่ได้เครียดก็ เลิกกันในเพราะสาเหตุหยัง สาวทองก็บ่ขอตอบเนาะพ่อแม่พี่น้องมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเพิ่น ก็ คนเฮาก็ต้องมีแบบว่า มีเลิกลาเนาะแบบว่าบ่เลิกบ่ลาก็ อาจสิแบบ ทุกคนก็ต้องมีเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่สาวทองก็บ่ได้ติดใจหยังก็แล้วแต่เพิ่นเนาะว่าเออ เฮ็ดแบบใดที่เพิ่นมีความสุขก็แล้วแต่เนาะพ่อแม่พี่น้องสาวทองก็สิบ่ขอตอบว่าเฮาเลิกลากันเพราะหยังเนาะ ก็สาวทองก็สิตอบพ่อแม่พี่น้องซำนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ก็ให้พ่อแม่พี่น้องอ่ะ เป็นกำลังใจให้สาวทองต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวทองคือเก่าแล้วก็ แบบ ให้รับชมสาวทองคือเก่าเนาะแบบว่าสาวทองก็บ่จัก ว่าสิเว้าแนวใดเนาะ เอ้าคืออมแก้วสรุป สาวทองก็เว้าบ่เป็นปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็มีแต่ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองแหละพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวทองเฮ็ดคลิปคลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวทองก็บ่ฮู้ว่าสิเว้าสิตอบพ่อแม่พี่น้องแนวใดเนาะ ก็คืออัน เอฟ ซี ถามมาว่า เลิกกันแล้วบ่าวยาวเพิ่นไปอยู่ไสอหย่างสินะ สาวทองก็ บอกว่าอันเพราะว่าในหันสาวทองก็ อ่านหนังสือบ่เป็นเนาะเพราะว่า ก็สิให้หมู่หรือว่าน้องตอบให้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เพิ่นก็ไปอยู่เฮือน เฮือนเอื้อยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ อันเฮือนเอื้อยนี่ก็คือเฮือนแบบเฮือนพ่อแม่หั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเฮือนพ่อแม่แต่แรกเนาะ ก็ถามว่าอยู่ไกลกันบ่ก็บ่ได้ไกลหมู่บ้านเดียวกันเนาะพ่อแม่พี่น้องหมู่บ้านเดียวกัน แต่ว่าก็สิอยู่เพิ่นก็สิอยู่เข้าไปในบ้านน้อยหนึงเนาะแต่เฮือนสาวทองกับเฮือนอ้ายเพิ่นเฮือนเฮือนบ่าวบุญนะเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิอยู่ติดกัน สิอยู่ติดกัน แต่ว่าเพิ่นบ่ได้นอนเฮือนบ่าวบุญเนาะเพิ่นก็สิไปนอนอยู่เฮือน เฮือนเฮือนกกเฮือนเข้าหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องถ้าแม่นบ้านเฮาก็เนาะแต่ว่า เพิ่นเอื้อยเพิ่นอยู่แต่ว่าปีนี้เอื้อยบ่อยู่เนาะเอื้อย อยู่กรุงเทพพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ สิไปนอนอยู่พุ่นเนาะ แต่เฮือนสาวทองนี่สาวทองก็สิอยู่กับลูกสองคนพ่อแม่พี่น้อง ก็ตอบ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ถามมาหลายๆท่านหลายๆคนเนาะถามสาวทองมาว่า เป็น เพราะหยังสาเหตุหยังที่เลิกกันอย่างซี้นะ สาวทองว่าบ่ได้เนาะพ่อแม่เนาะ เว้าหลายน้ำตาสิไหล สาวทองก็แค่ มาตอบพ่อแม่พี่น้องที่ถามเขามาว่า เลิกกับบ่าวยาวในสาเหตุหยัง เสียงไป สาวทองขอบ่ตอบเนาะพ่อแม่เนาะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเพิ่น ลูกชายบ่ยอมกินข้าว เพิ่นว่าอยากกินหมูกระทะ ให้สาวทองพาไปกินหมูกระทะเนาะ ไปใช้ลูก ข้าวเปียกเสร็จเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าภาษาไทยเพิ่นก็ฮ้องก๋วยจั๊บเนาะ แต่บ้านสาวทองฮ้องข้าวเปียกเส้นพ่อแม่พี่น้อง เมียบ่าวบุญเพิ่นซื้อมาให้ ซื้อมาให้คนละถุง ให้หลานเพิ่นถุงหนึ่งแต่หลานบ่กิน หลานว่าอยากอยากหมูกระทะ มาไม่ลูกมากินน้ำแม่นี่ กินข้าวบ่ กินข้าวก่อนเป็นยัง หมูกระทะกับตอนแรกจะไปกิน หืม ใครไปนอนนะ ไปนอนเหียง อย่าเปิดแห้งลูกพัดลมนะ เบาๆให้แม่นะ มากินน้ำกันแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็สิบโมงแล้วเนาะ สาวทองก็ได้เรา ทำที่สาวทองเราได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง มาตอบคอมเมนต์ที่แบบว่า เอฟ ซี ถามมาหลายๆคนนะพ่อแม่พี่น้องว่า คอมเมนต์มาหลายคนว่า เป็นเพราะหยังสาเหตุหยังสินะพ่อแม่เนาะ ว่า เป็นหยังคือเลิกกับบ่าวยาวสินะ เลิกกันอลีบ่หยัง เลิกกันอลีพ่อแม่พี่น้อง เลิกกันมาได้สองอาทิตย์ สาเหตุหยังนั่นกะสาวทองบ่ขอตอบเนาะพ่อแม่พี่น้อง คนเฮามันกะ สักวันหนึ่งกะ บ่จากแบบหนึ่งก็จากแบบหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง เรื่องส่วนตัวของเพิ่นสาวทองสิบ่ตอบเนาะพ่อแม่พี่น้องว่า สาเหตุหยัง มัน สาวทองเว้าบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง เว้าแล้วน้ำตาสิไหล ตอนนี้ก็ สาวทองก็อยู่กับลูก สองคน คือ เอฟ ซี เพิ่นบอกเฮาว่า เลิกกันแล้วก็ บ่ให้โกรธบ่ให้เกลียดกันอิหยังสิเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวทองบ่ได้โกรธ สาวทองบ่ได้ เกลียดผู้ใดเนาะ เพิ่นอยากมาแบบ มาหาลูก ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะเพิ่นอยากมาก็มาเฮาบ่ได้ว่าหยัง แบบเพิ่นอยากมาหาลูกหรือว่า อยากมาเล่นนำลูกอิหยังซี้สาวทองก็บ่ได้ว่าหยังเนาะ ก็แล้วแต่เพิ่น สาวทองบ่ได้โกรธบ่ได้แค้นไผเนาะ แต่สาวทองขออย่างเดียวอะ ถ้าแบบว่าบ่มี ถ้าบ่ซ้ำเติมสาวทองสาวทองบ่ บ่ได้โกรธบ่ได้เกลียดไผเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นอยากมาเพิ่นก็มาได้สาวทองบ่ได้เคยว่าอิหยังแบบว่าบ่ได้เคยห้ามบ่ได้เคยหวงเนาะว่า ปะกันแล้วเลิกกันแล้วว่า สิมาหาลูกบ่ได้หรือว่าสิคุยกันบ่ได้ ก็คุยได้ปกติพ่อแม่พี่น้อง สาวทองก็ เพิ่นถ้าเพิ่นเว้านำสาวทองก็เว้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเพิ่นเห็นเพิ่นถามสาวทองสาวทองก็ ก็ปากถ้าเพิ่นถามเนาะ สาวทองก็บ่ได้โกรธบ่ได้เกลียดเพิ่น แล้วแต่เพิ่นตัดสินใจเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวทองก็ใช้ชีวิตอยู่กับลูก สองคนแต่ละมื้อเนาะ ก็บ่ใส่เสื้อลูก หึ ใส่เสื้อ สิไปเอาหัดคอเจ้าของเลย ไปมากินข้าว
หายใจบ่ออก
ก็จะไปลั่งคอเจ้าของท่าน
หวานเจี๊ยบ
งอน งอนอยากให้แม่พาไปกินหมูกระทะ เอาลูกชายงอน อยากให้แม่พาไปกินหมูกระทะเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้กับ สาวทองก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้กับสาวทองก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง คนใดที่กดติดตามกดรับชมคลิปสาวทองแล้วก็สาวทองกราบขอบคุณหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง ที่ ที่เบิ่งสาวทองเนาะ ก็ฝากพี่น้องแหละกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสาวทองเฮ็ดคลิปคลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวเนาะ ทั้งแม่ทั้งน้องนั่นแหละเพราะว่าอีกอย่างหนึ่ง แม่ก็บ่มีคนหาเงินเนาะพ่อแม่คลิปนี้สาวทองก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนทุกคนเนาะ